TRACKHOUSE วางเดิมพันด้วยการดึง ไอโอกุระมาร่วมทีม MotoGP ในปี 2025 และ 2026 และเหตุไฉนดูคาติ GP24 ขี่ง่ายกว่า GP23
สวัสดีกับ MotoGP นะครับวันนี้มีข่าวเบาๆสบายสั้นๆ 2 ข่าวมาเล่ากันให้ฟังนะครับสำหรับนักบิดใน Moto2 อย่าง ไอโอกุระนะครับสายเลือดซามูไรเนี่ยปีหน้านะครับ 2025 ก็น่าจะไป MotoGP แล้วนะครับสังกัดทีม TRACKHOUSE นั่นเองนะครับมันก็มีคนออกมาพูดเหมือนกันนะว่าทำไม TRACKHOUSE เนี่ยไม่เลือกเอาโจโรเบิร์ตนะครับซึ่งก็เป็นนักบิดสัญชาติอเมริกันเหมือนกันไปอยู่ทีมบ้านเกิดล่ะอันนี้ก็แล้วแต่ของทางผู้บริหาร TRACKHOUSE นั่นเองนะครับส่วนอีกข่าวนึงนะฮะมีคนอยากรู้กันใช่ไหมว่าไอ้รถดูคาติ GP24 กับ 23 เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรตัวไหนมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้เรามีคำตอบนะไปดูกันเลย
เริ่มจากข่าวของ ไอโอ กุระก่อนนะครับนักบิดจาก Moto2 เนี่ยปีหน้า 2025 ครับก็จะขึ้นมา MotoGP แล้วนะ2ปีนะครับด้วยสัญญา 2025 แล้วก็ 2026 กับทีม TRACKHOUSE จากอเมริกานั่นเองนะครับผู้ที่มีชื่อเสียงในด้านการแข่งขัน NASCAR นะฮะซึ่งทางด้านของผู้จัดการทีมของ TRACKHOUSE อย่างดาวิเด บริวิโอครับเขาก็บอกว่าในการตัดสินใจครั้งนี้มันก็เป็นในทิศทางที่แตกต่างกันไปแต่เราเนี่ยก็ได้ทำการศึกษาผลงานของไอโอกุระแล้วและก็เลือกที่จะพิจารณาแล้วซึ่งเราก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำใน Moto2 ความยืดหยุ่นของตัวเขาเนี่ยเขาไม่เคยยอมแพ้และก็มั่นใจเราก็คิดว่าเขาเป็นตัวเลือกที่ดีสื่อเองเนี่ยเขาก็ถาม BVO นะว่าทำไมถึงไม่เลือกโจโรเบิร์ตทั้งที่โจโรเบิร์ตเนี่ยก็เป็นนักบิดชาวอเมริกันซึ่งทีม TRACKHOUSE เนี่ยก็เป็นทีมมาจากอเมริกันบริวิโอนะครับเขาตอบว่าก็คงจะดีไม่น้อยนะถ้าเกิดมีนักแข่งชาวอเมริกันอยู่ในทีมอเมริกันเองซึ่งบริโอเขาบอกว่าโจโรเบิร์ตเนี่ยก็อยู่ในรายชื่อของเราเหมือนกันแต่เราได้ทำการวิเคราะห์มากกว่าจากมุมมองของประสิทธิภาพแล้วซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปว่าเส้นทางที่เราเลือกนั้นเหมาะสมกว่าเราก็รู้นะว่าเราทำถูกหรือไม่ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าแต่ในการตัดสินใจเป็นของเราไม่ว่าจะเป็นกรณีใดและก็คิดว่าทางดอนน่าเนี่ยน่าจะยินดีที่เราได้เซ็นสัญญากับไอโอกุระเพราะว่าเราจะได้ตัวแทนคนแรกของเอเชียทาเลนต์ครับที่จะไปถึง MotoGP นี่ก็เป็นเส้นทางเดินของไอโอกุระนะครับนักบิดจาก Moto2 เนี่ยก็ได้ขยับขึ้นมา MotoGP แล้วนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นนักบิดคนแรกนะครับของเอเชียทาเลนต์คัพนะที่จะไปสู่ MotoGP และแน่นอนครับนักบิดอีกคนหนึ่งจากเอเชียนะอย่างก้องสมเกียรติจันทราของเราครับผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป MotoGP เนี่ยมีสูงมากๆเลยนะครับก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะสำหรับข่าวของก้องสมเกียรติจันทรานะครับส่วนใครที่อยากรู้นะครับว่าไอ้ดูคาติ GP24 แล้วก็ GP23 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอันไหนขี่ง่ายกว่ากันนะครับ โดยทางด้านของ pablo nieto นะครับอดีตนักบิดและก็ผู้ประสานงานที่ Valentino Rossi Academy เนี่ยเขาบอกว่ารถจักรยานยนต์ในปัจจุบันก็หมายถึง GP24 นั้นก้าวหน้าไปมากเมื่อเทียบกับ GP23 ซึ่ง pablo nieto เนี่ยเขาก็พูดสั้นๆนะครับเขาบอกว่าช่องว่างนั้นมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเขาบอกว่าสมมติว่ารถรุ่นใหม่นั้นขับง่ายกว่าแล้วก็ควบคุมได้มากกว่าขณะที่รุ่นก่อนหน้านี้มันมีการส่งกำลังที่สูงสุดของเครื่องยนต์ในลักษณะที่ดุดันมากกว่า ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ก็ตามเนี่ยสิ่งนี้จะทำให้เกิดการจัดการรถที่แย่ลง นี่ก็เป็นคำพูดสั้นๆของ pablo nieto นะครับอดีตนักบิดแล้วก็ผู้ประสานงานที่ Valentino Rossi Academy นั่นเองนะครับซึ่งก็ชี้แจงถึงความแตกต่างไปแล้วนะครับก็เป็นการชี้แจงแบบสั้นมากๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ข่าวหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ